สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอสอนการใช้งาน Financial Freedom Canvas บนเว็บไซต์ myfincanvas.com ที่จะทำให้เราสามารถวางแผนการเงินได้ด้วยตัวเราเองนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูขั้นตอนการเพิ่มสินทรัพย์และการลงทุนนะครับ ว่าพอเรามีเงินออมแล้วอ่ะเราต้องการเอาเงินออมนั้นไปลงทุนให้เงินทำงานแล้วมีเงินปันผลกลับมาให้เราใช้ในทุกๆปีนะครับ เรามาดูว่าเราจะเพิ่มสินทรัพย์ของเราเข้าไปใน Canvas ได้ยังไง ไปดูกันเลยครับ ในส่วนของสินทรัพย์และการลงทุนนะครับ จะอยู่ในช่องขวาสุดตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถกดบวกหรือว่ากด add ตรงนี้ก็ได้นะครับ เรากดเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีชื่อให้เราใส่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอันแรกผมก็จะแนะนำให้ใส่เป็นเงินสดก่อนนะครับ หรือว่าเงินในธนาคารออมทรัพย์เนาะ เราก็สามารถใส่ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็ไปดูว่าเรามีเงินในธนาคารออมทรัพย์อยู่สักเท่าไหร่นะครับ อาจจะอยู่สักประมาณ 500,000 บาทก็ได้นะครับ ก็ใส่ไว้ประมาณนี้ Asset นี้เราก็คงถือไปเรื่อยๆนะครับ ยาวไปจนถึงอายุ 100 ปีนะครับ จนสุด Canvas นั่นเองนะครับ และอัตราผลตอบแทนที่เราเอาเงินก้อนนี้ไปวางไว้มันอยู่ที่สักประมาณเท่าไหร่นะครับ ถ้าในชีวิตจริงผมเอาเงินก้อนนี้ไปฝากแล้วได้ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.5% ต่อปีนะครับ ผมก็จะมาใส่ 0.5 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถัดไปนะครับ เราก็มาดูว่าตัว asset หรือว่าสินทรัพย์นี้มันทำให้เราได้เงินใช้ในทุกๆปีหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้ใช้เราก็อาจจะใส่ศูนย์ไว้ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้ ดอกเบี้ยที่มันได้มาเนี่ยมันก็จะเป็น capital gain มันจะ reinvest ในตัวมันเองอยู่แล้วเนาะ เราไม่ได้เงินกลับเข้ามาใช้นะครับ เราก็ใส่เป็น growth rate per year ก็ได้นะครับ ในส่วนของเงินที่ได้มาก็ถือว่าเป็นศูนย์ไปนะครับ ในช่องถัดไปก็เป็น asset ที่เราสามารถดึงเงินออกมาใช้ได้ง่ายๆหรือเปล่านะครับ ผมมองว่าเงินสดเนี่ยก็มีความ ถอนออกมาใช้ได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ ก็ ใส่เครื่องหมายถูกตรง liquidity asset นะครับ ในช่องถัดไปก็จะถามว่าเงินก้อนนี้เป็นเงินสำหรับเป้าหมายชีวิตเราหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าอาจจะเป็นเงินที่เก็บไว้ใช้นะครับในชีวิตประจำวัน ผมก็อาจจะไม่ได้ใส่เครื่องหมายถูกในช่อง Save for your goal นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เก็บไว้สำหรับเป้าหมายในชีวิตของเรานะครับ และช่องถัดไปก็คือว่าถ้าเราขาย asset ตัวนี้ออกไปนะครับ เราจะเอาไปลงทุนที่ผลตอบแทนคาดหวังประมาณสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวนี้ เราไม่ได้ขายออกมาเป็นเงินได้เนาะ เราก็เลยใส่ไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นบ้านเป็นรถอะไรแบบนี้นะครับ พอลงไปข้างล่างอีกนะครับ เราก็จะเห็นว่า will not turn to money นะครับ อันนี้เป็นในกรณีที่ เรามีรถเราต้องการที่จะใช้รถมีบ้านต้องการที่จะใช้บ้านนะครับ ถึงเวลาในอนาคตถ้าเงินเราไม่พอ เราจะต้อง ขายรถขายบ้านหรือเปล่า ถ้าเราไม่อยากขายเราก็ติ๊กไว้ก็ได้นะครับ ว่าเราจะไม่ขายรถจะไม่ขายบ้านนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็น partially sell for yearly expense นะครับ ช่องนี้ก็หมายถึงว่า ถ้าในกรณีที่เรามีอย่างเช่นคริปโตมีทองอะไรอย่างเงี้ย เราไม่จำเป็นที่ต้องขายทั้งก้อนก็ได้นะครับ เราก็แบบถอนออกมาใช้ถอนออกมาใช้นะครับ เราก็สามารถติ๊กถูกตรงนี้ได้เนาะเพื่อที่แบบเราจะขายส่วนหนึ่งแล้วก็เอาออกมาใช้นะครับ แต่ถ้าเรามี คริปโตหรือว่ามีทอง แล้วในอนาคตเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเราแก่มาแล้วเราไม่ต้องการความเสี่ยงมากขนาดนั้นนะครับ เราสามารถมาใส่ ผลตอบแทนคาดหวังที่แบบต่ำลง สมมุติว่าเราจะเอาเงินไปฝากธนาคารอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ 0.5 ก็ได้นะครับ หรือว่าแบบอาจจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าก็ 1% อะไรเงี้ยก็ลองใส่แบบนี้ดูนะครับ แล้วก็ เราก็ไม่ต้องติ๊ก partially sell ตรงนี้เนาะ นั่นก็แปลว่าพอเราแก่มาแล้วเราจะต้องขาย asset เนี้ยเพื่อเอามาเลี้ยงชีพอะครับ เราจะเปลี่ยนมาไว้ในจุดที่มันมั่นคงกว่า แล้วก็ได้ผลตอบแทนที่ชัวร์กว่าเนาะ เราก็จะมีเงินใช้ค่อนข้างชัวร์ๆอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าทุกคนยังไม่เห็นภาพก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันทีหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเพิ่มเงินออมทรัพย์ก่อนครับ ก็คือเงินออมทรัพย์ได้ผลตอบแทนที่ 0.5 ต่อปีนะครับ เป็น liquidity asset นะครับ ไม่ได้ save for your goal แล้วก็ไม่ได้ turn to money อะไรนะครับ ผมก็ ติ๊กไปแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีเงินออมทรัพย์ 500,000 บาท แล้วก็ในปีถัดไปมันก็จะได้ดอกเบี้ย 0.5% นะครับ ส่วนตัวที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของสินทรัพย์ยอดฮิตนะครับ ผมจะใส่เป็นทองแล้วกันนะครับ เราก็ลองดูนะว่าทองที่เราถืออยู่ทุกวันนี้มันมีจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็เราขายได้บาทละเท่าไหร่ในวันนี้นะครับ เราก็ลองคูณไปสมมุติว่า เราไปขายได้ บาทละ 50,000 เรามี 2 บาท แล้วก็ใส่ไป100,000นะครับ ก็ลองถือไปเรื่อยๆก็ได้นะว่าเราอยากถือไปจนถึงอายุเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรามองว่าโอเคเราก็คงถือยาวไปเรื่อยๆ เราก็ใส่ไปถึง100 ปีเหมือนเดิมนะครับ แล้วผลตอบแทนที่ได้จากทองของเราเนี่ย เราลองดูนะว่าเฉลี่ยย้อนหลังกลับไปอ่ะ มันมีมูลค่าเพิ่มในแต่ละปีประมาณสักเท่าไหร่นะครับ เราก็ลองดูว่า ทองมันขึ้นเท่าไหร่ต่อปีเนาะ พอในช่องข้างล่างนี้เราก็จะเห็นว่าทองมันก็อาจจะไม่ได้สร้างเงินให้เราในทุกๆปีนะครับ เราก็ไม่ต้องติ๊กไปนะครับ ถามว่าเป็น liquidity asset ไหมขายง่ายไหมขายง่ายนะครับ แล้วก็เราเก็บทองไว้เพื่อเป้าหมายของเราในอนาคตไหมนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นก็ได้นะครับ ในกรณีนี้ผมก็มองว่า ผมก็เก็บทองไว้สำหรับใช้ตอนเกษียณละไปขายตอนเกษียณนะครับ ผมก็ลองใส่แบบนี้ก่อนนะครับ และในตอนเกษียณนะผมก็อาจจะขายทองนะครับ แล้วก็ไปลงทุนในสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำนะครับ ที่ประมาณสัก 2% นะครับ แล้วก็ เอาเก็บไว้ใช้ในอนาคต ผมก็จะติ๊กไว้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงทองเนี่ยทุกคนก็เห็นเครื่องหมายนี้โผล่ขึ้นมาเนาะมันเป็นเครื่องหมายที่บอกว่าเราเก็บสินทรัพย์เนี้ยเพื่อเป้าหมาย ในอนาคตของเราอยู่นะครับ อันนี้ก็ เป็นเครื่องหมายเล็กๆน้อยๆให้เราได้สังเกตนะครับ ส่วนอันถัดไปผมก็จะ เพิ่ม สินทรัพย์ประเภทกองทุนนะครับ สมมติว่าเรามีกองทุนอยู่ 1 ล้านบาทนะครับ ถือไปเรื่อยๆ สลับไปสลับมานะครับ allocation มันไปนะครับ ก็ได้ผลตอบแทนประมาณสัก 6%ต่อปีนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้ผมก็ขอยกตัวอย่างกองทุนที่มันแบบให้เงินปันผลด้วยแล้วกันเนาะ เราก็สามารถใส่ 2%ต่อปีไว้ตรงนี้ได้เนาะ และในส่วนของช่องถัดไปก็คือกองทุนเราก็ถือว่าขายง่ายนะครับ ขายง่ายแล้วก็ จะเซฟเป็นเป้าหมายของชีวิตของเราด้วยก็ได้นะครับ ในอนาคตก็มีโอกาสที่เราจะแบ่งขายกองทุนนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ติ๊กไว้แบบนี้ก็ได้ เราก็จะเห็นว่า ไอ้ตัวกองทุนของเราอ่ะที่มีสินทรัพย์รวมทั้งหมดอยู่ 1 ล้านบาทเนี่ยเราได้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ 6%ต่อปีนะครับ เป็น capital gain นะครับ แล้วก็ส่วน 2%เนี่ยเป็นปันผลนะครับ เราก็จะเห็นว่า 1 ล้านเนี่ยเราจะได้ เป็น return มาเป็น 20,000 บาทต่อปี เราจะเห็นตรงนี้นะว่า asset เนี้ยมันสร้าง Passive income ให้เรา 20,000 บาทต่อปี หรือว่าสร้าง return ให้เรา 20,000 บาทต่อปีนะครับ แล้วก็สินทรัพย์ถัดไปนะครับที่ผมจะยกตัวอย่างเนี่ยจะเป็นคอนโดปล่อยเช่านะครับ ซึ่งในตัวคอนโดเนี่ยเราก็ต้องไปดูมูลค่าอีกทีเนาะว่าเราซื้อมาที่ประมาณเท่าไหร่แล้วในตลาดตอนนี้เขาขายอยู่ประมาณสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราซื้อมา 3 ล้านบาทก็ลองใส่ 3 ล้านก่อนก็ได้นะครับ แล้วเราก็คงถือไปเรื่อยๆแหละ จนเราแก่หรือว่าจนเราขายนะครับ แล้วเราก็ไปดูว่าราคาในตลาดตอนนี้เขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเขาขายต่ำกว่าที่ราคาเราซื้อมา เราก็ลองดูว่า เอ๊ะจริงๆแล้วราคามันลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี หรือว่าถ้ามัน ขายแพงกว่าที่เราซื้อมา ราคามันเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็จะใส่เป็น 1% ต่อปีให้ดูก่อนนะครับ และการที่เราปล่อยเช่าคอนโดครับ มันก็จะได้ผลตอบแทนกลับมาเป็น return นะ เราก็จะเห็นว่า เราก็จะเปลี่ยนช่องมาคลิกตรงคำว่า return ตรงนี้นะครับ return ต่อปี ถ้าเราได้รับเงิน จากการปล่อยเช่าคอนโดเดือนละประมาณ 15,000 บาทนะครับ เราก็จะปีหนึ่งเราก็จะมีเงิน 180,000 จากการปล่อยเช่าคอนโดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนช่องถัดไปเนี่ยถามว่าคอนโดเราเป็น liquidity asset ไหมไม่ใช่นะครับ แล้วเรา เอาเงินที่ไปลงทุนคอนโดเนี่ยเอาไว้เป็นเป้าหมายสำหรับชีวิตเราไหมสำหรับผมเนี่ยผมก็อาจจะยังไม่ใช่นะ ผมจะไม่ได้ติ๊กไปนะครับ และผลตอบแทนในอนาคตถ้าผมต้องขายคอนโดนี้เอาเงินไปใช้กินใช้อยู่ใช้สำหรับเกษียณผมอะผมก็จะไปวางไว้ที่ความเสี่ยงที่ต่ำๆหน่อยสัก 2% นะผมก็จะใส่ไปประมาณนี้ แล้วก็ save นะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีคอนโดปล่อยเช่าขึ้นมาตรงนี้นะครับ เรามีมูลค่าคอนโดอยู่ที่ 3 ล้านบาทนะครับ แล้วปีหน้าก็คาดว่ามันน่าจะโตขึ้น 1% เนาะ โดยที่คอนโดปล่อยเช่าเนี่ยมันให้ผลตอบแทนเรา 180,000 บาทต่อปีนะครับ เราก็จะเห็นภาพรวมประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวที่มันเพิ่มเข้ามาเราจะเห็นว่าไอ้180,000กับ 20,000 เนี่ยรวมกันนะเราจะได้ผลตอบแทนจากสินทรัพย์ของเราอยู่ที่ 200,000 บาทนะครับ แล้วก็เรามี total asset ก็คือ มูลค่า สินทรัพย์รวมของเรานะครับ อยู่ที่ 4,600,000 บาทตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขข้างล่างตรงนี้เนาะที่รวมกันมานะครับ เราไปดู asset ถัดไปกันเลยนะครับสำหรับคนที่ มีรถนะครับ นี่เราก็จะเห็นว่าถ้าเรามีรถยนต์คันหนึ่งนะครับ ซื้อมาตอนนี้มูลค่า 800,000 บาท เราก็คงใช้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูการใช้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าใน 10 ปีเราขายเราสามารถที่จะลองมาปรับเปลี่ยนดูก็ได้นะครับ แต่ว่านี้เราก็จะดูภาพรวมว่าโอเค ถ้าเราใช้รถคันนี้ไปเรื่อยๆ มูลค่ามันจะลดลงเหลือประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ ผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วรถของเราเราอาจจะใช้ในชีวิตประจำวันเราอาจจะไม่ได้ขายเนาะแต่ว่ามูลค่าของมันก็อาจจะลดลงปีละ 5% ก็ได้นะครับ เราก็ลองใส่แบบนี้ดูนะครับ แล้วรถของเราเนี่ย ถ้าเราใช้ในชีวิตประจำวันเราไม่ได้ปล่อยเช่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าปล่อยเช่าเราอาจจะได้ return นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ปล่อยเช่าเราก็อาจจะไม่ได้อะไรนะไม่ได้เงินอะไรจากรถคันนี้กลับเข้ามานะครับ แล้วรถคันนี้เป็น liquidity asset ไหมผมมองว่าอาจจะไม่ใช่นะครับ ถึงวันที่เราอยากขายเราก็คงไปหาขายที่ 800,000 บาทเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ มูลค่ารถเนี่ยมันนับเป็นเป้าหมายชีวิตของเราไหมเราก็อาจจะไม่ได้นับนะครับ ถ้าถามว่าในอนาคตถ้าเราต้องขาย รถผมก็จะเอาเงินไปวางไว้ความเสี่ยงต่ำเหมือนกันนะครับ ที่สัก 2% นะครับ หรือว่าถ้าผมจะไม่ขายเลย ผมก็จะ มาติ๊กตรงนี้นะครับ จะไม่ขายรถคันนี้นะครับ ก็คือเราจะเก็บไว้ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะติ๊กแบบนี้ไปนะครับ เราก็จะเห็นว่าก็จะมีรถยนต์โผล่ขึ้นมานะครับ มูลค่าในปีหน้ามันจะลดลง 5% แล้วก็ไม่ได้สร้างรายได้อะไรให้เรานะครับ ส่วนสินทรัพย์อีกอันหนึ่งก็อาจจะเป็น บ้านนะครับ บ้านที่เราอยู่เองเนาะ อันนี้ผมก็อยากจะสร้างให้ทุกคนลองดูนะครับ ถ้าเรามีบ้านที่เราอยู่เอง มูลค่าสัก 2 ล้านบาทนะครับ แล้วก็คงอยู่ไปเรื่อยๆจนเกษียณนะ ผมมองว่ายังไงในอนาคตถ้าเรามีบ้านนะมันก็จะดีกว่านะครับ ดีกว่าที่เรา ต้องไปเช่าเขาอยู่นะครับ เพราะว่า ไม่งั้นนะเราจะต้องมีค่าเช่าจะต้องมีคอสที่จ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเจอเงินเฟ้อ แล้วก็ค่าเช่าแพงเนี่ย มันก็อาจจะทำให้การเงินเรามีปัญหาได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เรามีบ้านไว้อยู่ตอนเกษียณเนี่ยมันก็จะทำให้การเงินในอนาคตของเราเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่น้อยลงนะครับ ดังนั้น พอเรามีบ้านที่เป็น asset ที่เราเก็บไว้อยู่เนี่ย เราก็จะ เลือกที่จะไม่ขายบ้านเนาะเราก็จะมาติ๊กแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเซฟไป หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับและนี่ก็เป็นตัวอย่างในการเพิ่ม asset ของเรานะครับ ถ้าเรามี asset ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ เราก็จะสามารถมากดเครื่องหมายฟันเฟืองตรงนี้ได้นะว่าถ้าเรามี monthly saving อยู่ที่ 25,000 กว่าบาทเนี่ย แล้วเราต้องการที่จะเอาเงินก้อนนี้ไปใส่ตรงไหนบ้างนะครับ ถ้าเราเอาเงินก้อนนี้ไปใส่ที่ออมทรัพย์ทั้งหมด เราไม่ลงทุนนะครับ เราก็ใส่ไป 100%แล้วก็เซฟนะครับ แล้วระบบ Canvas เนี่ยก็จะคำนวณให้เราเนาะว่าในแต่ละเดือนเนี่ยมันจะเอาเงินก้อนนี้ทั้งหมดไปใส่ในเงินออมทรัพย์ให้เรานะครับ แต่ถ้าเราแบ่งไปลงทองหรือกองทุนด้วย เราก็อาจจะใส่เป็นอัตราส่วนประมาณนั้นนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไป สวัสดีครับ